โอ้โหสบายช่วยอ่ะ ระบายอะไรคะอ่าจับดีๆจับดีๆค่ะ
ใช่
ใช่ไหมระบายอะไรคะ
ไม่บอก
ไม่บอกด้วย ใช่หรือเปล่านะ ระบายอะไรไม่รู้ระบายมั่วจังเลยอ่ะใช่ไหมมั่วเปล่า
ไม่มั่ว
ไม่มั่วอืม
ว่าถ่ายถึง
ถ้าใส่ตรงไหนอ่ะ
นี่ไง นี่ไง
อืมระบายอะไรอยู่น่ะ
จักจักอะ
ใส่ ใส่ลุงเหรอ
อือหือ
อือหือ อ๋อ อันนั้นสีอะไรอ่ะ
ต้องขยับก่อน
ทำไมอ่ะ
ได้เอาออก
อ๋อ
ขยับขยับ เสร็จละ ขยับ
อ๋อ
ไหม
เดี๋ยวค่ะ ป๊าป๊าระบายได้บ้างไหม
อืมอืม
ไม่ได้เลยทำไมอ่ะ มันต้อง
เพราะว่า
ฮะป๊าป๊า
เพราะว่ามันเขิด
อ๋อดะขาด
เดี๋ยวเดี๋ยวครูว่าหนู
อื ม อะไรไหนพอโชโชว์ผลผลงานหน่อยได้ไหม ยังไม่ได้เลยเหรอเอายังไม่เสร็จเหรอ อืม
จะเพิ่งท้าย
อ๋อยังเหรอยังเหรออ๋อ ปิดบังผลงานด้วยเหรอ อ๋อ
เอ้ยแดง
แล้วแล้วถ่ายให้ปู่ดูได้ไหมล่ะ อ่ะปู่ดูได้เหรอ อ้าวแล้วทำไมเมื่อกี้บอกห้ามถ่ายไง
<laughs>
ทำไมบอกห้ามถ่ายล่ะ
เดี๋ยวพูดถือว่ามาป๊าป๊าไม่ให้เธอ
อ๋อ
<laughs>
อ๋อต้องเคาะอย่างนี้ด้วยเหรออือหือ ไม่เคาะไม่ได้เหรอ
ไม่หน่อย
อ๋อ โอ้สวยอ่ะสวยยัง
ยัง
ยังไม่สวยเหรอคะ
แป๊บนึง
อ๋อ
เด็กผู้หญิง
อ๋อ เด็กผู้หญิงนั่นหมาใหม่หรือเปล่า
หมาใหม่
หมาใหม่อ๋อ
หนูยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
อ๋อ
อันนี้เป็นยาโท
งานโชว์เหรอคะ อ๋อจิตรกรน้อยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม อื้อหือ ใกล้เสร็จยัง
ยังค่ะ
ยังค่ะอ๋อ
ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวเสร็จแล้วแต่ว่ามันยาว
อืม
โดยสำนัก การโยธาจะกำกับดูแลให้เป็นไปตามมาตรฐาน ให้กลบด้วยหินทุบไม่ให้ใช้ดินเดิมแล้วเพื่อป้องกันการทรุดตัวของผิวการจราจรอีกนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็
เกือบละเกือบเสร็จแล้ว
ได้มีการแจ้งไปยังผู้เสียหายครับให้ไปร้องขอรับ
สีส้มยังน้อยเลยสีส้มยังไม่ค่อยมีเลยอ่ะ
ความช่วยเหลือจาก
อืม
orange อ่ะ
การประปานครหลวงนะจะต้องมีการรับผิดชอบ รถของผู้เสียหายด้วยนะครับ
เอ้ยไม่กัดไม่กัดไม่กัดห้ามกัดกัดทำไมอ่ะ
นี่ฮะ เวลา
นั่นคืออะไรอ่ะ
ไม่กัดเดี๋ยวโดน
ในช่วงบ่ายวันนี้นะฮะก็ได้มีการซ่อมแซมมียางมะตอยอะไรเรียบร้อย หวังว่ามันคงจะไม่ทรุดอีกนี่นะ
โอ้ฉวยอะสีส้ม orange ฉวยมากเลยอ่ะ
ครับ
มาแล้วเชียร์
ฉฉวยไหม
คุณผู้ชมครับที่เชียงใหม่นะครับมีหนุ่มหัว
ไม่ถาม
ฮะ
ร้อนนะบอกว่า
ไม่ถาม
เอาไม่ถามด้วยทำไมอ่ะ
ถูก ชักปืนขู่กลางถนนนะครับ ทางฝ่ายคู่กรณีก็เลยแจ้งความพร้อมโทรแจ้งตำรวจไล่
แหมจับดีๆชิ
เนี่ยไปจนมุมอยู่แถวบริเวณหน้าศาลจังหวัดเชียงใหม่
ไม่จับแบบนี้
ตรวจสอบพบว่าหนุ่มหัวร้อนเป็นข้าราชการสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเออ โดยรับแจ้งเหตุบอกว่ามีคนชักปืนอยู่กลางแยกไฟแดงศาลจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ไปตรวจสอบพบรถกระบะอีซูซุตอนเดียวสีขาวจอดอยู่กลางถนนเจ้าหน้าที่
ทุกคนใกล้จะเสร็จแล้วนะ
จึงได้มีการเนี่ยเข้าไปตรวจสอบและชาร์จตัวชายคนดังกล่าว
อืม
ก่อนที่จะมาจับกุมตัวตรงนี้ได้เนี่ย
ใกล้เสร็จยัง เสร็จแล้วเหรอ
ยังค่ะยัง
นี้เนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
กล่าว
ได้เลยแล้วเปล่าน่ะ
สามเด็กอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ไม่รู้
อ๋อ
ไม่ออกต้อง
ระหว่างนั้นเนี่ย
อ๋อยังไม่ออกอ๋อ
แค่
ชักปืนออกมาข่มขู่
แค่ มันทะลุแล้วน่ะทะลุ
ทะลุอะไรหรอ
คู่กรณีจึงรีบโทรแจ้งตำรวจและขับรถไล่ติดตามนะครับแล้วก็แจ้งพิกัดให้ตำรวจเนี่ยได้รับทราบเป็นระยะระยะ
แต่ป้าช่วยระบายได้เปล่า
อืมอืม
ไม่ได้ด้วยทำไมอ่ะ
หนีเข้าสู่ถนนสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปี
แต่ไปหรอ
ทำไมป้าช่วยระบายไม่ได้อ่ะ
ทาง
เพราะเธอว่าออก
อ้าวลวงแล้วลวงแล้ว
ก็ได้มีการเนี่ย
เพราะเธอว่าแต่ก็ด่า
ให้สายตรวจสภ.ช้างเผือก
แล้วก็แล้วก็ด่าคุณคุณ
จากนั้นก็ไปจนมุมอยู่แถวแยกไฟแดงข้าง
อ๋อ แต่กระดาษขาดเหรอคะอ๋อ
อืม
เจ้าหน้าที่ก็เลยใช้ปืนเนี่ย
เสร็จยัง
อืมค่ะ
เข้าระงับเหตุ
มันนานจังเลยล่ะ
คนขับเนี่ยลงมา
ดีค่ะ
<laughs> ฮะ
มันมันนาน
เองก็มี
มันนานเหรอ
ที่ก็เลยต้องชักปืนขึ้นมาด้วย
เปิดฝา ก็ปิด
สร้างความแตกตื่นตกใจให้กับคนที่พบเห็นเหตุการณ์
วาดหมีกับตัว
อ๋อนี่ระบายอะไรระบายมีเหรอคะ
ควบคุมตัวนะครับ
ระบายโฟมไปด้วย
อ๋อ
กับปืนพกสั้นขนาดเก้ามมส่งพนักงานสอบสวนสภ.ช้างเผือกตรวจสอบ
โอ้เสร็จแล้วเนี่ย
เห็นบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยที่พกปืนแล้วก็มาขู่เนี่ยเป็นข้าราชการสังกัด
ใช่ไหม อ่ะโชว์หน่อย
ในจังหวัดเชียงใหม่ครับเนี่ยไม่บอกชื่อด้วยนะ
นี่ทุกคนของเราสวยไหมของเรามาถ่ายรู้
เยอะ สวยไหม
ข้อหา
อือหือสวยจังเลยอ่ะ
โดยไม่ได้รับ
แต่มองป้าหน่อยอ่ะจับดีๆเดี๋ยวจะกันอ่ะลงไปอีกเอาลงตามอีก
ตกใจกลัวด้วยนะ
อ่าเออเสร็จแล้วค่ะ
ไหน